ได้มีตำนานเล่าขานกันมาว่า ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ทวดท่านได้เดินทางจากวัดพะโคะเพื่อไปยังกรุงศรีอยุธยา โดยท่านได้อาศัยไปกับเรือสำเภาของชาวประมง และเมื่อเรือได้แล่นมาถึงกลางทะเล ก็ได้เกิดพายุลูกใหญ่พัดกระหน่ำอย่างรุนแรง จนเรือแล่นไปต่อไม่ได้ ต้องทอดสมออยู่กลางทะเลหลายวัน จนน้ำและอาหารได้หมดลง ทำให้ลูกเรือได้หิวกระหายน้ำด้วยความทรมาน เมื่อหลวงปู่ทวดได้เห็นดังนั้น ท่านก็ได้หลับตาทำสมาธิอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะได้หย่อนเท้าซ้ายลงไปในน้ำทะเล ทำให้น้ำทะเลบริเวณนั้นได้บังเกิดเป็นแสงสว่างเป็นประกายเจิดจ้า และจากน้ำทะเลที่เค็มจัดก็ได้กลับกลายเป็นน้ำจืดไปสิ้น และเมื่อลูกเรือได้ดื่มน้ำจนคลายความกระหายแล้ว ก็ได้พากันมากราบหลวงปู่ทวดที่ท่านเมตตาช่วยให้พวกตนได้รอดชีวิต ก่อนจะพาท่านไปส่งยังจุดหมายอย่างปลอดภัย เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ